ได้ไหมแลกไปเลย
ฮะ
แต่มี body
แลกก็ได้ไม่เป็นไรได้ผมไม่กินเลยโอเค
เอาไหม ได้ไหมเราแลกไปเลยไป
ปลาราดพริกไข่นกกระทา
แต่ตัวนี้ body หมื่นกว่าบาทละหมื่นกว่าบาทละ
เออแลกไปเลยเดี๋ยวพี่เอาไปเลย
อันนี้ปลาราดพริกไข่นกกระทาเนี่ย
ได้หมดไปเดี๋ยวผมส่งมาให้
เออแปลกว่ะไม่ใช่
เอ้า
แต่เล่นมุมผมขายไปแล้ว
เอ้าเลน
ตัวนี้เป็นปลากระพงนะตัวอยู่ที่ 150
เป็นตัวไหนพี่ 1755ป่ะ
เล่นมันไกลเกินไป
มันดูขนาดนี้
เทเล่ป่ะ
เนี่ยเลนมัน
เออ
ยาว
ถึงแล้วเนี่ย
ไม่ผมทยอยขายไง
นี่ครับ ผมขอชิมก่อนแล้วกันเนาะ
ผมมือสองผมตาม เอาหมูกรอบก่อนก็ได้วะ
มา
โอ้โห
เพราะตัวนี้ body ก็ขายกันมาตามมือสองหมื่นกว่าบาทละ ถ้าเล่น น้ำมันเล่นน้ำมันแล้ว
Very good.
4-5 พัน
Very good from
เอาผมไปก่อนนะ
crispy pork. How about fish?
เล่นธรรมดาเล่นติดกล้องเฉย
อันนี้มันต้องเอาหนังออกก่อน
Sorry sorry my face my face my face
ไม่ต้องเอาออกก่อนพี่มันกินได้เลย
spoon one
พี่เชื่อผมกินได้เลย
อะไร
แล้วนี่กับข้าวอร่อย Very good.
เดี๋ยวดูปลาก่อนเฮ้ย
ปลาเขาย่างหรือเปล่า หรือเขาทอด
ปลาเขาย่าง
มาตักได้เลย
ปลาเขาย่างเนาะเขาไม่ได้ทอดนี่
ย่างย่าง
เออย่างดีนะพูดถึง
ย่างหรือทอด
อร่อย
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมันเราก็แบบ
อร่อยโคตร
ปลาย่างราดพริกไข่นกกระทาครับอันนี้ผมเรียกมาก็จะมีผักชีลาวราดเข้ามาด้วยนะนี่มีผักชีเรื่อย
อร่อย
อร่อยมาก
มีไข่นกกระทา มันได้กลิ่นหอมของความไหม้ของปลาที่มันเผานะเป็นปลาเผามาย่างไข่นกกระทาผมคิดว่าน่าจะเป็นไข่นกกระทา
ไอ้ข้างๆนี่คืออะไรพี่ ไข่เหรอ ใช่เหรอ
อ๋อให้มันเป็นลูกชิ้น
อร่อย
อืม
จริงแล้วนะ กินกันได้ผมเอาจริงแล้วนะ
อ่ะ
มันเสียเอาจริงแล้วบอกให้กินแล้ว
อันนี้อยู่ที่
ไข่นกกระทาครับไหนนกกระทาไม่กินนะ
เมือง Meiktila นี่ เขาดูแลอย่างดีเนาะ
โอ้พี่หิวแล้วเนี่ยพี่โดนเข้าไปน้ำชาไปแก้วเดียวหิวเลยเนี่ย
ต้องดูผมครับดูผมดูฮอตเซีย ดูฮอตเซีย รับทานได้ได้ใจครับได้ลม
ผมว่าน้ำจิ้มที่ราดเนี่ย
อร่อย
มันเหมือนกับน้ำราดหมูกรอบผมต้องมาปนกัน
อ๋ออร่อยเลยอ่ะคลิปนี้พี่ไม่ได้ถ่าย
ไม่เคยถ่าย
พี่จะถ่ายแล้ว
ผมเลือกอร่อย
ตอนที่มันดีเฮียก็ไม่เอาอีกอะ
อร่อย
ผมว่าโอเคนะ
อร่อยเลย
เพราะปลามันใช้ตะเกียบรีบง่ายดิ มันไม่ตุย อันเนี้ย
มันเป็นมหาเล
น้ำเนี่ยใช้กับหมูกรอบได้ด้วยเลยโคตรอร่อยเลย ขอบคุณเจริญ ครับ
เจริญ
มุกเป็นมุกคุณต้องบอก เอ้ยปลาก็เหมือน
Grilled fish crispy pork
นี่ต้องอย่างนี้เลย
ไม่พี่ไม่ได้ตั้งกล้อง
Meiktila
นะ
Myanmar
เป็นไงครับ
ข้าวนี่เขาไม่ได้ขายให้เราเป็นถ้วยนะ
เป็นหม้อ
เขาขายเป็นหม้อให้เลยข้าวที่นี่ถูกแล้วข้าวอร่อยด้วยนะ
เหมือนบ้านเราเนาะ
คล้ายๆหอมมะลิ แต่แข็งกว่านะ
โอ้อิ่มเลยนะ ช้อนเดียว
คำใหญ่ไปนะพี่
แต่มะขามเนี่ยเจียวเม็ด